เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมปอมนะครับผมใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีน้ำมันนะครับผมวันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับของLooksRare นะโปรเจกต์ LooksRare นะครับเป็นโปรเจกต์ลุก <laughs> เรียกเป็นชื่อไทยเชียว LooksRare โปรเจกต์ LooksRare นะครับเป็นโปรเจกต์หนึ่งนะครับผมที่ผลักดันตัวเองนะแล้วก็เป็น ตั้งแต่โปรเจกต์ launch ออกมานะครับผมหรือปล่อยออกมาเนี่ย นำเป็นส่วนที่1นะครับผมเหนือ OpenSea นะครับในระดับหนึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับผมแต่แน่นอนว่าการแข่งขันในตลาดมันสูงมากนะครับ อันนี้ก็มาพูดคุยให้ฟังนะครับผมในส่วนของ Security Audit นะครับผม by Trailbit Trailbit เป็นโปรเจกต์หนึ่งเป็นบริษัทหนึ่งนะครับผมที่ตรวจสอบทั้ง Facebook DApp นะครับผมหลายๆโปรเจกต์นะที่เขาตรวจสอบนะครับผมก็ทั้งมี Facebook นะครับ Debra นะครับผมมีหลายๆส่วนนะและเป็นอุตสาหกรรม Security ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเปิดตั้งแต่ 2012 นะ วันนี้พูดถึงเรื่องคร่าวๆนะครับผมไม่ต้องลงลึกอะไรมาก แค่ให้เรารับทราบว่าปัญหาของ LooksRare มีอะไรบ้างระดับ low information หรือ intermediate เนี่ยไอ้สามตัวนี้ไม่ต้องกังวลมากนะครับ เพราะเป็นระดับที่เราไม่ได้ต้องห่วงขนาดนั้นนะ สิ่งที่เราต้องห่วงก็คือ 3 ส่วนหลักด้วยกันนะครับผม เริ่มจากส่วนกลางก่อนแล้วกันนะ โปรเจกต์นี้นะ มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมตรง smart contract นั้นใน Ethereum Blockchain นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดว่ามันเป็นการปรับให้มันดีขึ้นนะครับในอันดับที่ค่อนข้างน่ากังวลนะ ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าในโปรเจกต์แนวนี้นะมันจะพยายามดูในตัว chain ที่มันใช้งานอยู่แล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า LooksRare ก็ใช้งานใน chain Ethereum อยู่แล้วนะครับผม อันที่อันต่อมานะครับในส่วนที่มันเป็นความปลอดภัยอันหนึงนะครับคือ two step process นะครับผมที่เกิดขึ้นใน contract นะครับคือ LooksRare มันเป็น exchange contract นะครับผมที่มันใช้รูปแบบในการที่เรียกว่า Ownable contract นะครับผมซึ่งมันต่างจาก Open Cypherent นะครับผมซึ่งเป็น smart contract ที่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า Open Cypherent เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีคนใช้เยอะมากนะครับผมในอัตราส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับผมซึ่งเขาก็พยายามมองว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยไอตัวเจ้าของนะครับผมในการโอนเนี่ยเผื่อโอนผิด address นะครับผมก็จะมีการที่อาจจะย้ำเตือนนะครับผมหรือก็คือ safe ในระดับหนึ่งนะที่แบบไม่ให้เราโอน NFT ผิดไปนะครับผมก็เป็นเรื่องดีส่วนหนึ่งนะแต่แน่นอนว่า รูปแบบที่เกิดขึ้นนะครับในอนาคตเนี่ยเราก็ยังมองไม่ได้นะว่าเขาจะสามารถปรับเปลี่ยนนะครับผมในตัวที่เขาใช้งานใน Smart Contract ของเขาได้ขนาดไหนนะครับผมเพื่อจะทำให้ความเสี่ยงนั้นลดลงนะแล้วก็ความเสี่ยงนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ เขาปรับเปลี่ยนนะครับผมในตัว Open Cypherent นะครับผมของเขานะในอนาคตนะครับ สุดท้ายนะครับผมเป็นความเสี่ยงที่สูงนะครับผมซึ่งผมก็มองว่าเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างที่จะน่ากังวลเหมือนกันนะในเมื่อ ตัวทีมเขานะครับผมมีส่วนนะครับผมในการที่จะ two fork นะเกิดขึ้นในระบบนะครับผมทั้งสองส่วนซึ่งเขาจะพยายามตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออกไปนะครับผมเหลือแค่อันเดียวนะซึ่งแน่นอนที่สุดว่าในอนาคตกลยุทธ์ของทีมงานเขาเนี่ยน่าจะทำให้ตัวระบบของมันดีขึ้นนะ ถ้าเขายังทำแบบนี้ต่อไปนะครับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นก็คือมีโอกาสที่NFT ตัวนั้นนะครับมันจะกลายเป็น2 chain ขึ้นมานะครับผม นะฮะเมื่อกลายเป็น2 chain ขึ้นมาปุ๊บมันอาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ในระบบ Ecosystem ได้นะครับผมต้องดูต่อไปว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมความเสี่ยงทั้งหมดที่เป็นระดับ High กับ Medium เนี่ยเขาสามารถแก้ไขได้หรือเปล่านะส่วนระดับ Low เนี่ยผมมองว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ ไม่ได้ดูน่ากังวลขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ๆเนี่ยตอนนี้ก็เป็นระดับ ความเชื่อใจของผู้คนในการใช้งานนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับ LooksRare นะก็ยังมีตัวที่สามารถที่จะเอาไป stake ได้นะครับผมเพื่อรับ LooksRare ด้วยนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าถ้าตัวของคุณนั้น list ไปเนี่ย คือต้องแยกให้ออกนะ เมื่อคุณ list ไปปุ๊บเนี่ยคุณต้องพร้อมที่จะขายตลอดเวลานะครับผมมันมีเงื่อนไขอยู่นะไม่ใช่เพียงแค่ว่าคุณ list ไปปุ๊บเนี่ยแล้วตัวคุณไม่สามารถที่จะ ขายได้ทันทีเนี่ยอันนั้นเขาจะไม่ได้ให้เหรียญกับคุณนะครับผมซึ่งมันเป็นการ จูงใจคนนะให้เข้าไปใช้งาน LooksRare มากขึ้นนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมกับ Security Audit นะครับผม by Trail of Bit นะครับผมซึ่งผมมองว่าสิ่งที่เขามองนะครับเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะและเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับผมแน่นอนว่าเราก็พยายามใช้งานใน โปรเจกต์ไหนก็ตามก็มีความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ